หวางชาแนลสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาถึง อี พี สุดท้ายของเรื่อง ผู้เริ่มต้นเทรดนะครับผม อันดับแรกนะครับ เราเองก็ได้พูดกันในเรื่องของเป้าหมายแล้วนะครับ เป้าหมายแล้ว เรื่องที่สองก็จะเป็นการรู้จักตลาดนะครับ ก็เกี่ยวกับว่าตลาดเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ กลไกการซื้อขายมีอะไรบ้างนะครับ ใครเป็นผู้ซื้อผู้ขายในตลาดนี้นะฮะ ส่วนเรื่องต่อมาก็เป็นเครื่องมือวิเคราะห์พื้นฐาน ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการวิเคราะห์ข่าวเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเน้นหน่อยนะครับ เป็นสาย indicator นะครับ พวกการใช้เครื่องมือต่างๆ Moving Average Trend Line เอ็ม เอ ซี ดี Price Action Pin Bar Engulfing Breakout นะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายเนี่ยอาจจะพูดได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของทุกทฤษฎีนะครับผม ก็จะอ้างอิงมาจาก Dow Theory นะครับ อ่ะ ไปดูกันว่า Dow Theory นะครับ ภาพรวมเนี่ยเขามองกันว่ายังไงนะครับ Dow Theory ครับ ครับ อันนี้จากเว็บไซต์ของเว็บไซต์หนึ่งนะครับ ขอยืมข้อมูลมาใช้เนาะครับ Dow Theory นะครับ เป็นต้นแบบนะครับ การวิเคราะห์การเทคนิค ซึ่งเขาสังเกตมาจากพฤติกรรมราคาที่สะท้อนจากมนุษย์นะครับ ในนักเทรด ทุกคนบนโลกมารวมกันอยู่ในกราฟเลยนะ แล้ว Dow Theory จะเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวราคานะครับ โดยสรุปหลักๆเนี่ยที่จะมีแนวโน้มหลัก แนวโน้มรอง แนวโน้มย่อยนะครับ ซึ่งก็จะมีรูปประมาณนี้นะครับ อ่า คือ คือผมอ่ะที่มาพูดเรื่องนี้ผมมองว่าวิธีของผมเรียบง่ายกว่านี้นะครับ ซึ่งอาจจะไม่มีคำศัพท์ทุกคำที่ทาง ทางที่คนอื่นเขาสอนเนี่ยอาจจะ อาจจะมีไม่หมด แต่ว่าผมคิดว่าสำหรับบางคนแล้วอาจจะเข้าใจแบบผมเนี่ยน่าจะทำกำไรในตลาดได้ดีกว่าครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเรื่อง Dow Theory ในสไตล์ของผมเองเลยแล้วกันนะครับ เผื่อท่านใดเข้าใจและใช้ง่ายก็จะได้ประสบความสำเร็จกันนะครับ โอเค Dow Theory นะครับ ก็นะครับ คนนี้นะครับเป็นคนคิดค้นขึ้นมานะครับ ชาลเฮนรี่ดาวนะครับ เกิดปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง อันนี้ต้องยกให้เขาหน่อยนะครับ อ่าฮะ หลักๆนะครับ Dow Theory จะมีประกอบด้วยกันแค่สามอย่างนะสำหรับผมเองนะครับ อย่างแรกนะครับก็จะเป็น เทรนขาขึ้นนะครับ เทรน sideway นะครับ แล้วก็ขาลงหรือ downtrend นะครับ ขาขึ้นคืออะไรนะครับ ขาขึ้นคือรูปนี้เลยครับอ่า ราคาขึ้นมาปุ๊บ ย่อนิดนึงไปต่อได้ ย่อไปต่อได้นะครับ จุดนี้นะครับคือจุดที่ทำการซื้อขายกันสำหรับสายเทรดแบบ Dow Theory นะครับ ก็คือร้อยเขาทำสองยอดก่อนนะครับ แล้วก็พอย่อลงมาจุดนี้จะเป็นจุดที่ค่อนข้างได้เปรียบตลาดนะครับ เมื่อเมื่อเป็นเทรนอยู่พักหนึ่งเนี่ยครับ สุดท้ายตลาดจะต้องไปพักตัวครับ ก็จะเป็นเรื่องของ sideway การ sideway เนี่ยก็จะเทรดอีกสไตล์หนึ่งเลยนะครับ ซึ่งซึ่งแล้วแต่ว่าใครชอบไหม ถ้าใครชอบเทรดแค่แค่ down down ขาที่เป็นเทรนอย่างเดียวก็ช่วงนี้ก็รอครับ รอนั่งทับมือไป สังเกตว่าช่วง sideway นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย จะมีการ false break บ้างนะครับ มีการ false break บ้าง ซึ่งก็เป็นความเสี่ยงสำหรับการเทรด sideway นะครับ เมื่อเขาเมื่อเขาพักตัวเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะทำเทรนต่อไป ซึ่งมันไม่เสมอไปที่ขึ้นแล้วต้องลงนะครับ พักตัวแล้ว ขึ้นต่อก็มีนะครับ พักตัวแล้วลงก็มี อันนี้เรารู้ไม่ได้ แต่เราสามารถรู้ได้ว่าตลาดจะไปทิศทางไหนนะครับ ก็คือมีการเบรกทำ low ที่ใหม่กว่าสอง low นะครับหนึ่ง สอง low อ่ะ จุดนี้จะเป็นจุดที่เรา sell แล้วได้เปรียบตลาดที่สุด Dow Theory นะครับ ใช้ได้กับทุกๆอย่างบนโลกที่เทรดได้ มันเป็นพฤติกรรมที่ไม่สิ้นสุดของนักเทรดทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถาบันที่เป็นหมื่นหมื่นล้านกองทุน หรือพอร์ต billionaire พอร์ตพอร์ตร้อยล้าน แม้แต่นักเทรดอย่างเราพอร์ตหนึ่งร้อยถึง สามสี่พันเหรียญก็จะเข้าไปอยู่ในตลาดเดียวกัน ตลาดเทรดตรงนี้เนี่ยเป็นตลาดที่แฟร์มากนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกีฬาที่ต้องแข่งกับตัวเอง คุณไม่ต้องไปแข่งกับใคร คุณไม่ต้องไปแข่งกำไรกับคนอื่นครับ โอเค Dow Theory นะครับ เดี๋ยวเนี่ยเนื้อหามันมันมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลงในส่วนของตัวอย่างจริงอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นนะ อันนี้ก็เป็นราคาทองปัจจุบันเนาะแล้วก็ ปล่อยเขาไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเค มาดูกัน ก็ผมจะขึ้นรูปเมื่อกี้ใหม่นะครับก็เป็นตรงนี้ก็เป็น Dow Theory ขาขึ้นนะครับมันขึ้นไปถึงเมื่อไหร่ก็ได้นะ การขึ้นไม่สิ้นสุดนะครับ แล้วก็ทำ sideway อยู่พักหนึ่งนะครับทำ sideway อ่าเก็บ liquidity นะครับ แล้วก็ทำ downtrend นะครับ อันนี้เป็นกรณี ที่ทำให้ดูง่ายแล้วกันนะพูดอย่างนี้เพราะว่ามันจะมีอีกกรณีหนึ่งที่เมื่อเขา sideway เสร็จแล้วเนี่ย จุดเนี้ย เขาก็ ไปต่ออย่างนี้ก็มี นะครับแต่ผมขอเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับจะได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้น เอาเป็นสีชมพูแล้วกันนะครับ อ่าฮะ ครับ โอเคมาดูกัน ก็เทรนนะครับก็วัดได้จากเครื่องมือหลายอย่างเลย นะครับที่สอนไปตอน อี พี ต้นๆนะครับก็เป็น นะครับการเทรนก็คือก็คือมันก็จะมีมีเทรนของเขาอะนะว่าเป็นเทรนขาขึ้นหรือขาลงนะครับ แล้วก็มีเรื่องของเทรน sideway เหมือนกับที่พูดเมื่อกี้ไปแล้วนะขอพูดย้ำอีกรอบหนึ่ง อ่าเทรน sideway นะครับ อ่า ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บโอเค ครับ หลักการที่ผมจะบอกให้ทุกคนเข้าใจอย่าง ง่ายๆนะครับ มันไม่ต้องมีช่วงไล่เมาไล่อะไรนะสำหรับผมก็คือ ถ้า เขาสามารถทำลายตัวเองได้ตรงนี้ผมขอเรียกมันว่าบอทนะครับ ผมขอเรียกมันว่าบอทซึ่ง มันอาจจะมี หลายบอทนะครับ บางคนอาจจะมีคำว่า CHoCH ด้วย CHoCH CHoCH BOS BOS อยู่แถวนี้นะครับ แต่ผมขอลบคำศัพท์ทั้งหมดไปนะครับผมจะเหลือแค่ BOS ละกันก็คือ break of structure นะครับ ก็คือสามารถ break โครงสร้างได้นั่นเองนะครับ เมื่อเขาทำสองบอทแล้วเนี่ยครับ แปลว่า เขายืนยันจะขึ้นแน่นอน นะครับหน้าที่เราของของเรานะครับก็คือ โซนที่เขาบอทไปแล้วเนี่ยโซนนี้นะครับเขาจะเรียกว่าโซนรับของเลย นะครับ แปลว่าในกรอบเนี้ย ในกรอบตรงนี้เราสามารถ เริ่มเข้าไม้ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับ กลยุทธ์ของแต่ละคนนะครับว่าจะเข้า ชุดหนึ่งตรงไหน ชุดสองตรงไหนหรือชุดสามตรงไหนตรงนี้เป็น กลยุทธ์ที่ ที่ต้อง เป็นของใครของมัน นะครับ แล้วก็เราก็วาง เอส แอล ที พี นะครับอย่างเช่นถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะเข้ากลางกลางโซน นะครับ โอเค เอส แอล ที พี ก็อยู่ใต้ชุดมันนะครับ อ่าฮะ ที พี ส่วนใหญ่ก็ อย่างอัน ที พี หนึ่งเนี่ยเขาจะ มองแค่ ยอดเก่า ครับมองแค่ยอดเก่า เลยนะครับสมมติว่าเราได้ไม้ตรงนี้นะครับ ที พี หนึ่งเนี่ยเขาจะมองที่ยอดเก่า ที พี สองเนี่ยสำหรับผมแล้วผมให้เป็นการกำหนด อาร์ อาร์ แล้วกันนะครับเช่น ถ้าเกิดผม เอส แอล ตรงนี้นะครับผมทำ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสองนะครับหนึ่งต่อสองก็ประมาณนี้ นะครับ หรือท่านใดที่จะใช้หลักการฟิโบนัชชี ที่พอวัดแล้ว ต้องวางเป้าหมายกำไรที่ หนึ่งหกหนึ่งจุดแปด ผมก็ไม่ซีเรียสนะคือเอาที่สบายใจนะครับ ก็จะได้ ที พี ที่ ตรงนี้ นะครับ อ่า ครับ ที พี ที่ หนึ่งหกหนึ่งจุดแปด นะครับ ตรงนี้เป็นเทคนิคที่ทุกคนต้องไปฝึกซ้อมและคิดว่า ตรงไหนเหมาะกับตัวเองนะครับถ้าท่านใดคิดว่า เฮ้ยฉันได้ต้นเทรนนะนะครับจะเอา ที พี ที่ สองหกหนึ่งจุดแปด ก็ได้ครับ คือหลักการวาง ที พี เนี่ยมันขึ้นอยู่กับพื้นฐานและประสบการณ์ของทุกคนนะครับว่า ว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับ คนที่ชอบเป้าหมายก็ต้อง ที พี แรก นะครับ ที พี สอง ก็ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง หรือใช้หลักการฟิโบนัชชีได้ นะครับที่ หนึ่งหกหนึ่งจุดแปด สังเกตว่าสี่วิธีนี้มีอะไรเหมือนกันนะครับถ้ากราฟเขาเข้าคอนเซ็ปต์นะครับทุกวิธีจะชนะหมดเลย นะครับไม่ว่าคุณจะกำไรเท่าไหร่ ครับตรงนี้ อาร์ อาร์ เท่าไหร่ห้าเท่านะครับ ห้าเท่าเลย ครับ ส่วน sideway การเทรด sideway นั้นไม่ยากครับ การเทรด sideway นั้นไม่ยาก ก็คือถ้าเกิดเรามั่นใจว่าเขาเป็น sideway เนี่ยแปลว่าเขาจะต้องทำอะไรบ้างนะเขาจะต้องทำ ต้องเด้งไปเด้งมาก่อนนะครับ อย่างน้อยก็ขอสักสองยอด นะครับขอสักสองยอด นะครับ ขอสักสองยอดจะได้แบบ อ๋อ sideway นะนะครับ เมื่อตอนพอตอน sideway เนี่ย หลักการง่ายมากนะครับ เนี่ยครับ คือหนึ่ง สอง สามเนี่ยอาจจะเข้าข่าย sideway ละ วิธีการเทรดก็คือเรา เราก็แค่ sell โซนนี้โซนประมาณแบบ เกือบบนๆนะครับ ก็ เอส แอล ที่กรอบไปนิดหน่อย ที พี ก็อยู่ในกรอบ นะครับ เราก็จะ เทรดกันประมาณนี้เลย เรามีโอกาสจะแพ้ได้กรณีที่กราฟทำ false break หรือเบรกจริงก็แล้วแต่นะ อ่า มันเป็นความเสี่ยงของการเทรดประเภทนี้อยู่แล้วนะ ทุกคนต้องเข้าใจนะครับว่า ว่าการเทรดเนี่ย ทุกการเทรดเนี่ย มัน มันมีความเสี่ยงเนาะ ซึ่งเราอ่ะ เราดูแนวโน้มราคาเสร็จแล้วก็มาพยากรณ์เพื่อเทรด นะครับ ก็จะมีความเสี่ยงตามระบบทุกระบบมีจุดบกพร่องเสมอ นะครับ ถ้าเกิดเรายอมรับแพ้ยอมรับชนะได้นะครับ สุดท้ายกำไรที่เรา แพ้ไปเนี่ยก็จะกลับมาเองโดยอัตโนมัติเลย นะครับ โอเค เดี๋ยวอันนี้เป็นเทรนขึ้นนะครับ ผมจะไปดูในส่วนของเทรนลง นะครับ เทรนลงเนี่ยเรานับตรงไหนนะครับ เทรนลงเนี่ยเหมือนกันครับ เราก็นับจากการบอทได้เลย อย่างเช่นนะครับ ผมขอโยกเส้นนี้นะ เส้นเนี้ย อ่ะ เส้นเนี้ย ถ้าเกิดเราเห็นแค่เนี้ย เราจะบอกว่า บอทครั้งที่หนึ่งนะครับ แต่ว่าเราต้องรอเส้นที่สองถูกไหมครับ ก็คือรอให้เขาทำบอทตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งตรงนี้ ถ้าเขาเนี่ย สามารถที่จะ บอทตัวเองได้นะครับ ตรงเนี้ยลงมาอย่างเงี้ย ก็ถือว่า เป็นเทรนลงได้เลย นะครับ แต่จากกราฟที่เห็นเนี่ยเขาบอทหลอกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเขาก็ ไปบอทไฮอีกรอบหนึ่ง นะครับ ตรงเนี้ยมันจะทำให้เรา ตีความไม่ได้ นะครับ เราก็จะนับบอทอย่างนี้เลยครับ เราก็จะนับบอท อย่างนี้ ถ้าเกิดบอทลงมาแล้วบอทขึ้นไปทำลายฝั่งโน้น บอทนี้จะไม่มีค่าแล้วนะครับ ก็ไปดูบอทใหม่ ถ้าเขาเนี่ย ถ้าเขาไปทำบอทตรงนี้ได้อีกครั้งหนึ่ง อ่า เห็นไหม เป็นอันนี้ต่อมา ทำบอทได้อีกครั้งหนึ่งปุ๊บ เราก็จะ confirm ว่ากราฟเป็นขาขึ้นต่อ นะครับ โดยการที่ เข้าเทรดตามโซน ที่เราคุยกันไว้ เนาะโอเค เดี๋ยวมาดูในเรื่องของเทรนลงก่อนนะครับ เออมันเพิ่มข้อความได้นี่นะ อ่า บอท โอเค เมื่อเขาบอทหลอกสองครั้งแล้วนะครับ เขาก็มายืนในจุดที่ เป็นแนวเก่าครับ ก็คือกลับมา sideway จะเห็นว่าตรงนี้ เริ่มมีการบอทเล็กๆเกิดขึ้นนะครับ ซึ่ง ซึ่งเราก็ได้นับอย่างเดียวนะ เราทำอะไรไม่ได้ และต่อมาเนี่ย เขาก็บอทตัวเองได้อีกครั้งหนึ่ง อ่า ตรงจุดนี้เราจะเรียกว่า เราจะตีความว่าเข้าโซนขาลงแล้วนะครับ เดี๋ยวปิดเส้นนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวลบไปก่อน เดี๋ยววาดใหม่ พอเข้าโซนขาลงแล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำก็คือ จุดที่บอทมาทั้งหมดนะครับ จนถึงไฮเก่าของเขาเนี่ย จะเป็น โซน ที่เอาไว้ sell สำหรับขาลง เลยนะครับ ถ้าเกิดเนี่ยมันก็เป็นเป็นทุกโซนเลยครับ อันนี้ก็เป็นโซนของเขา นะครับ แปลว่า ถ้ากราฟกลับเข้ามา แบบนี้ อันนี้คือภาพที่สวยงามเราเข้าเลย อันนี้คือผมวาดไม่ให้สวยงาม เพราะว่า ถ้าเราใช้เทคนิคตามระบบที่เราวาง ตรงนี้เราจะไม่ได้ไม้ นะครับ ในบางภาษาเขาจะเรียกว่ารอกราฟกลับมา retest ที่ ที่โซนบอทออกไปแล้วนะ อันนี้ก็คือไม่ได้ไม้นะครับ อ่า ต่อมาเขาก็บอทต่อเห็นไหมครับ อ่าก็บอทต่อ โอ้ย อ่า พอเขาบอทต่อเราทำยังไงครับ ก็โซนที่บอทครับ โซนที่บอทก็จะ ก็จะเป็นจุดรับไม้เหมือนเดิมครับ เราก็ตีโซนจุดที่บอทไปหา high เก่า high ล่าสุด ครับ ตรงจุดนี้เห็นไหมครับ เราจะได้ไม้หนึ่งไม้ครับ เราก็ได้ sell ครับ เราก็ได้ sell เราก็ sell ไป ครับ ตามจุด เอส แอล เอส แอล นี่ตรงนี้ นะครับ ที พี ก็อย่างที่บอกครับ ที พี ตาม ที พี เก่าได้นะครับ อันเนี้ย ตอนเนี้ยเราเราแค่ test เส้นอย่างเงี้ย เราจะไม่รู้ ที พี เราก็ต้องวัดด้วยหลักการที่ผมแจ้งไปว่า หนึ่ง เอา อาร์ อาร์ หนึ่งจุดห้า เอา อาร์ อาร์ สองเท่า เอา อาร์ อาร์ เท่ากับ Fibo หนึ่งหกแปด เอา อาร์ เท่ากับ Fibo สองหกหนึ่ง เอ้ย สองหกหนึ่งจุดแปด นะครับ ได้หมด เดี๋ยวไปดู ตัวอย่างจริงกัน อ้อ ต่อต่อเมื่อกี้ลบไปใช่ไหม อ่า ผมไปมาต่อโซนนี้ที่ว่า คืออันนี้คือภาพที่สวยหรูนะ บางทีอ่ะพอ BOS สองครั้งแบบนี้เสร็จเนี่ย เขาก็ อย่างนี้ก็ได้นะครับ มันเป็นเรื่องพื้นฐานที่ ที่เป็นไปได้ของการเทรดอยู่แล้วนะฮะ เป็นธรรมชาติมาก เพราะว่าตลาดเนี่ยจะมีจุดหนึ่งที่เขาเรียกว่าจุดเก็บ liquidity นะครับ ก็คือจุดเก็บเม่า ถามว่าเราดูเป็นไหม ใช่เราดูเป็นแต่ แต่เรามีระบบเทรดของเราอยู่แล้ว เรามั่นใจว่าระบบเทรดของเราเนี่ย ถ้าเทรดไปร้อยไม้พันไม้เนี่ย เราก็จะสามารถ กลับเข้าสู่สภาวะปกติของตลาดได้ การเก็บ liquidity เนี่ยเป็นเรื่องทั่วไป นะครับ ผมเคยพยายามไปจ้องแล้วรู้สึกว่า เหนื่อยนะครับ เอส แอล ก็แค่เจอจังหวะใหม่เข้าใหม่ เดี๋ยวมันกลับมาเอง เดี๋ยวมันกลับมาเอง ด้วยระบบที่เราวางไว้นะครับ นี่ก็โซนเดิมเลยครับ พอเห็นไหมว่าพอเขา BOS หลอกเสร็จปุ๊บเนี่ย BOS เสร็จแล้วก็ทำทำ BOS กลับไปใหม่ ที่มี BOS โซนใหม่เกิดขึ้น อันนี้คือ BOS ที่หนึ่งนะครับ อ่า นี่ก็เป็น BOS ที่สอง เมื่อมี BOS ที่สองแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เข้าเทรดที่โซน BOS ที่สองนะครับ อ่า โซนนี้ ส่วนใหญ่แล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะลงมา test นะครับ เป็น มันก็มีช่วงที่ไม่ test เป็น เป็น drop rally base drop base drop อะไรก็ rally base rally อะไรก็ว่าไปนะครับ เป็นจังหวะของตลาด แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ อ่า อันนี้คือ setup trade ท่าหนึ่งของผมที่ผมชอบแล้วกัน และผมคิดว่าผมอธิบายแค่นี้มันน่าจะง่ายกว่า การอธิบาย จุดแบบนี้ accumulation reaccumulation distribution อะไรนะครับ คือ เอาภาษาบ้านๆน่าจะได้ อ่ะ เสร็จแล้วเนี่ย จบเรื่อง Dow Theory ภาคพื้นฐานแล้วกันนะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมตั้ง alert ไว้นะเส้นนี้ เดี๋ยวผมจะไป ไปดูกราฟจริงกันเลยดีกว่านะครับ